ท่านผู้ชมครับ ศึกเจ้ามวยไทยก็มาถึงคู่เอกของรายการแล้วนะครับเป็นมวยรอบอีซูซุเงินล้านในรอบตัดเชือกคู่แรก ฝ่ายแดงขวามือครับไหว้ครูอยู่ก็คือสมิงเดช ช.วัชรินทร์น้ำเงินผ่องใส ส.สวัสดิ์ เพื่อเป็นข้อมูลในการชม ในรอบตัดเชือก คุณพัชรีเชิญครับ
ค่ะสำหรับมวยรอบรองชนะเลิศของอีซูซุเงินล้านนะคะ ก็เป็นรอบตัดเชือกมุมแดงนั้นสมิงเดช ช.วัชรินทร์น้ำหนักที่ชั่งเมื่อเช้า 112 ปอนด์เป็นชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีชกมวยมาทั้งหมด 75 ครั้ง ชนะ 53 ครั้ง แพ้ 20 ครั้ง เสมอ 2 ครั้ง ครั้งสุดท้ายที่ชกนั้นชนะเทคนิคอลน็อกเอาท์ยก 3 สินชัยน้อยสกิติชัยที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยปัจจุบันอายุ 20 ปีค่ะ
คุณประดิษฐ์คานทองครับผู้จัดการฝ่ายวางแผนจำหน่ายบีบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลจำกัดมอบมาลัยครับ
และสำหรับมุมน้ำเงินนะคะผ่องใสส.สวัสดิ์น้ำหนักที่ชั่งเมื่อเช้า 114 ปอนด์ลดไป 2 ปอนด์เป็นชาวจังหวัดสกลนครชกมวยมาทั้งหมด 102 ครั้ง ชนะ 82 ครั้ง แพ้ 18 ครั้ง เสมอ 2 ครั้ง ครั้งสุดท้ายที่ชกนั้น ชนะคะแนนแฮกปอพงสว่างที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยปัจจุบันอายุ 19 ปี
แต่ก้านคอศอกกลับเข่าลอยน็อกได้แอนเดอร์ซินมอบ 10,000 จระเข้ฟาดหาง 30,000 ชกแล้วเกิดบาดแผลแตกครับแอนเดอร์ซินมอบค่ารักษาพยาบาลเข็มละ500 บาทนะครับถ้าน็อกกันได้มีเงินสด 5,000 จากน้ำมันเครื่องเอสลูป XD 3 ฝาดำน้ำมันเครื่องสำหรับรถบรรทุกและถ้าเป็นการน็อกเร็วในรอบเดือนก็มีสายสร้อยคอทองคำอีกเส้นหนึ่งจากนครทองป้าวิวโดยคุณประชาติปิญญาคงทาวน์เฮาส์ราคาถูกย่านบางบัวทองและบางใหญ่ โครงการติดถนน 12 เลนน้ำไม่ท่วมทุกโครงการนะครับ และทุกรอบ 2 เดือนคุณวรเดชอินทรกำแหงเจ้าของนิตยสารมหาเศรษฐี ก็จะมีรางวัลพิเศษให้กับนักมวยที่นำแม่ไม้มวยไทยมาใช้ในการแข่งขันอย่างงดงามโดยมีพลตรีวิรวัฒน์หิรัญเลขาเป็นผู้ ควบคุมดูแลการตัดสินในทุก2 เดือนครับ
ครับท่านผู้ชมครับ วันแห่งการรอคอยก็มาถึงแล้วนะครับท่านผู้ชม เพราะว่า กว่าจะเหลือ4คนสุดท้ายเนี่ยนะครับในวันนี้ ก็สู้กันมาแบบชนิดที่ว่า เต็มที่ทีเดียวครับในศึกประทะดาวเดือด อีซูซุครับครั้งที่8ครับ ก็เรียนให้ท่านผู้ชมได้ทราบนะครับว่า ตอนนี้ก็เปิดโอกาสให้ผู้ชมที่ ได้ชม การแข่งขันมวยไทย อีซูซุครับครั้งที่ 8 หรือใช้ชื่อว่าศึกปะทะดาวเดือดนี่นะครับเพื่อลุ้นรับ ทองคำแท้มูลค่านับแสนบาท ก็ ใครที่ทายว่านักมวยคนใด จะเป็นผู้ครองตำแหน่งแชมป์มวยรอบอีซูซุครับครั้งที่8นี่ ตอนนี้ผ่านมา4คนแล้ว2คนที่เห็นอยู่ในขณะนี้ ฝ่ายแดงสมิงเดชววัชรินทร์ ซ้ายมือท่านผู้ชม ขวามือนั้นก็คือผ่องใสส.สวัสดิ์ ใครชนะคู่นี้ ก็จะไปพบกับนักชก อีก2คนที่เหลือ คือเพชรฉวางอบอริจิน ซึ่งจะเจอกับเดชปราการปอปีชาในสัปดาห์หน้า นะครับชนะคู่นี้ไปเจอ คู่ชกเพชรฉวางกับ ทางด้านของ เดชปราการในสัปดาห์หน้าแล้วก็ไปชิงกัน ก็ขอให้ทายมาว่า ในจำนวน4คนเนี่ยนะครับ ที่ผ่านเข้ารอบเนี่ยคนใดจะเป็นผู้ครองแชมป์ ในมวยอีซูซุครับครั้งที่8ศึกปะทะดาวเดือด สำหรับผู้โชคดีก็จะได้รับรางวัลสร้อยคอทองคำหนัก5บาทจำนวน1รางวัล และก็สร้อยคอทองคำหนัก1สลึงจำนวน30รางวัล รวมมูลค่าของรางวัลนับแสนบาททีเดียว ติดต่อขอรับแบบฟอร์มการทายผลได้ที่โชว์รูมอีซูซุทั่วประเทศ หรือจะกรอก คำทายผล ลงในไปรษณียบัตรแล้วส่งไปที่ฝ่ายส่งเสริมการขาย บริษัทตรีเพชรอีซูซุจำกัด 1088 นะครับ ถนน วิภาวดีรังสิตแขวงลาดยาวเขตจตุจักรกรุงเทพ 10900 แล้ววงเล็บมุมซองบอกว่าศึกอีซูซุครับครั้งที่ 8 หมดเขตรับ ใบทายผลวันที่ 15 มกราคมนะครับ แล้วก็จะมีการจับสลากผู้โชคดีภายใน หลังจากสิ้นสุดการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศ ก็ไล่ยาวกันหน่อยครับท่านผู้ชมครับเพราะว่า อยากจะให้ท่านผู้ชมได้รับรางวัลน่ะหมดยกที่1ครับ ครับท่านผู้ชมดูภาพช้าครับเตะตัดไปเลยครับทางด้านของ สมิงเดชครับ มาเตะขวาพาดก้านคอแล้วแม่ตามมาทุบซ้ายทุบขวาเลย
จังหวะนี้ถ้า ก้มไม่ทันก็ต้องลำบากครับ ขอเชิญร่วมกับการจัดงานวันเด็กของชาวสัมพันธวงศ์กับคุณเกียรติกุลเกียรติมหากุลเย็นวันนี้ครับที่โอเดียน 17 นาฬิกาครับมีอาหารแจก ให้รับประทานฟรีกว่า 70 ร้านครับ
ครับท่านผู้ชมครับมาชมยกที่2ครับ แดงสมิงเดช ช.วัชรินทร์ครับ คู่นี้เคยเจอกันมาแล้วนะครับ ครั้งแรกนะฝ่ายแดงชนะครั้งที่สองฝ่ายน้ำเงินแก้มือชนะนี่ครั้งที่สามครับ สมิงเดช ช.วัชรินทร์แดงครับ ผ่องใสส.สวัสดิ์น้ำเงินครับ ใครชนะ โอ้โห สมิงเดชเดินลุยด้วยหมัดซ้ายหมัดขวาเลย แม่ผ่องใสก็ฟันศอกขวาดักไว้ตีเข่าขวาสมิงเดชฟันศอกซ้าย สนุกครับท่านผู้ชมครับ มวยรอบตัดเชือก4คนสุดท้ายครับ ใครชนะ เป็นตัวยืนครับ แล้วก็จะไปเจอกับ ผู้ที่ชนะในสัปดาห์หน้า สัปดาห์หน้านั้นก็มีเพชรฉวางอบอริจิน นะครับ ก็ตั้งกันไว้ จะเจอกับ เดชปราการปอปีชา ใครชนะก็จะมาเจอกับผู้ชนะคนนี้แหละครับโอ้โห ผ่องใสเตะขวาต่อยขวาครับ สมิงเดชนะเก่งหมัดซ้ายไว้นั่นทีเดียวครับ ต่อยขวาเข้าที่ใบหน้าของผ่องใสต่อยขวาไปทีหนึ่ง ต่อยซ้ายต่อยขวาต่อยซ้ายไปที่ใบหน้า ผ่องใสฟันศอกขวาสกัดไว้นะครับ ผ่องใสนี่มีดักด้วย ศอกขวาได้หน้าไม่เนื้อทีเดียวครับดูครับสมิงเดชต่อยซ้ายผ่องใสฟันศอกขวาต่อยซ้าย ใสโยนเข่าขวาสมิงเดชต่อยซ้ายสิงห์เดชต่อยซ้ายไปทีหนึ่ง ต่อยซ้ายต่อยขวาหมัดบวกแล้วครับตอนนี้ใครดีก็อยู่เดียวได้น็อกกันบ้างแล้วครับท่านผู้ชมครับ นี่คือศึกอีซูซุเงินล้าน รอบตัดเชือกครับ โอ้โหตอนนี้สมิงเดชวางแข้งซ้ายไปสองดอกต่อยซ้าย ต่อยซ้ายโอ้โหตอนนี้โดนขวาแล้วครับ ผ่องใสก็ฟันศอกขวาสกัดการบุกของสมิงเดช สนุกครับมวยคู่นี้ครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ครับ ผ่องใสนะลด2ปอนด์นะครับมา114ชกในพิกัด112ครับ สมิงเดชมาพอดีพอดี112ครับ ผ่องใสนะเห็นหน้าตาเดือดานะครับแต่ว่า ลีลาการชกไม่เบานะครับ สมิงเดชต่อยซ้าย ผ่องใสกระโดดฟันศอกเลย ทำเป็นเล่นไปนะครับผ่องใสเตะขวาแล้ว ฟันศอกขวาไปทีนึงเดี๋ยวได้แตกกันมาแล้วครับ ต่อยขวา หมดยกครับ ไม่ยอมเลิกครับ
ชมครับความเข้มข้นเราชมอีกครั้งครับ ยกที่สอง เตะต่อยทั้งตัวทีเดียว นี่เป็นคู่หมานี่แหละครับศอกขวาสับเข้าไป อีกครั้งหนึ่งได้ไหม ทางด้านของสมิงเดชก็เดินครับ พยายามเบียดตลอดสาบัดให้เป็นประโยชน์กับบัดซ้ายครับทั้งลำตัวทั้งใบหน้า ยอดอกเข้าไปอีกทีหนึ่ง ผ่องใสต้องถอยครับเจอสมิงเดชลุยเต็มที่ สำหรับแฟนพี่น้องที่ชมทางชัยนาทและสิงห์บุรีนะครับ คู่แรกนั้นนรสิงห์เกียรติประสานไทยชนะศรีแพรเล็กเกียรติววุฒิ คู่2เดชพนมลูกพระบาทชนะพิชิตศึกลูกเจ้าแม่ลันตีครับ วันพุธ 14 มกราคมชมศึกยอดมวยวันเฉลิมครับที่สนามมวยเวนครปฐมยุคทองร้อยตำรวจตรีวันเฉลิมอยู่บำรุงเป็นผู้จัดนะครับ สมเด็จเอ็มหลวงพบแฮกพอพงสว่างครับ
ครับท่านผู้ชมครับมาชมต่อครับในยกที่3นะครับ สมิงเดช ช.วัชรินทร์ครับแดงนะครับผ่องใสส.สวัสดิ์น้ำเงินครับ โอ้โหชกกันมา2ยกนี่ ใจหายใจคว่ำทีเดียวครับ ใครเป็นโรคหัวใจต้องระวังนะครับว่า ดูครับ ดูผ่องใสครับวันนี้มาดีครับมีดักด้วยศอกขวาครับ สมิงเดชนั้นพยายามจะเผด็จศึกด้วยหมัดให้ได้ เดินตามไล่ขยี้ทีเดียวครับผ่องใสพยายาม ดักด้วยศอกขวาครับ จับขาแล้วเตะขวา สมิงเดชก็วางแข้งซ้ายมา สนุกครับท่านผู้ชมครับรอบตัดเชือกครับ สมิงเดช เตะขวาผ่องใสเตะขวาต่อยขวา สมิงเดชเตะซ้ายมา ต่อยซ้ายที่ใบหน้าตอนนี้ผ่องใสเตะซ้ายสมิงเดชเตะซ้าย ผ่องใสเตะขวา จับขา มา สมิงเดชถีบขวาไว้เดินจี้เข้าไป ต่อยขวาไปที่ใบหน้าไม่โดนครับผ่องใส อ๋อแล้วครับ แตกแล้วครับท่านผู้ชมครับ แตกแล้วครับตอนนี้ผ่องใส เดี๋ยวแพทย์ขึ้นไปดูก่อนครับเป็นยังไงบ้าง ตรงหน้าผากคนนี้ครับนี่นะครับท่านผู้ชมครับ ชกได้ครับ เดี๋ยวได้สนุกแล้วครับท่านผู้ชมครับสมิงเดชนั้นเดินเลยครับผ่องใสเตะขวาสมิงเดชต่อยขวา ผ่องใสเตะขวาเตะขวาไปทีหนึ่งสมิงเดชเตะซ้ายมาผ่องใสเตะซ้าย แลกกันอุตลุดทีเดียวครับท่านผู้ชมครับโอ้ยหมัดบวกแล้วเลือดไหลออกมาทีเดียวครับทางด้านของผ่องใส เตะซ้ายไปทีหนึ่ง โอ้แลกคนละทีขวาครับ โอ้โหตอนนี้สนุกเหลือเกินครับท่านผู้ชมครับ ผ่องใสฟันศอกโดนฟันศอกซ้าย ดูว่าเป็นยังไงบ้าง กรรมการปิยะเหลงสุดใจครับ ต้องให้แพทย์ขึ้นไปดูอีกครับว่าเป็นยังไงบ้าง โอ้โหแตกเยอะครับ ไม่ได้ครับ ก็เป็นอันว่า สมิงเดช ช.วัชรินทร์เป็นฝ่ายชนะเทคนิคน็อกเอาท์นะครับชนะแตกครับขอประทานอภัยครับท่านผู้ชมครับชนะแตกในยกที่3นี่ครับ โอ้โหคุณอดุลเดชครับเป็นไงครับแผล
ครับแตกเป็นแผลผมคิดว่า ลึกนะครับแล้วเยอะพอสมควรทีเดียวครับ ก็เป็นนั้นว่าทางด้านสมิงเดชนั้นจะไปรอผู้ชนะในคู่ สัปดาห์หน้านะครับระหว่างเพชรฉวางอบริยินกับเดชประการปอปรีชาครับ ยังไงติดตามชมไม่ได้นะครับสัปดาห์หน้าจะมีคู่หนึ่งตัดเชือกกัน ขุนเสือเหลืองครับฝ่ายข้อมูลฝ่ายประชาสัมพันธ์ของศึก เจ้ามวยไทยครับ
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ นึกถึงมวยเก่า นึกถึงมวย OG